สวัสดีค่ะ พบกันกับรายการคุยกันตามประสาบ้านเรานะคะ รายการใหม่ที่จะนำสาระและความบันเทิงนะคะ วันนี้มาโชว์เดี่ยวนะคะ สวัสดีทั้งสามช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านแดงบ้านฟ้าแล้วก็ TikTok นะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่มาอัดรายการคุยกันตามประสาบ้านเรานะคะ วันแรกที่เรามาอัดรายการนี้นะคะ ก็วันนี้วันที่ 16 นะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะ พุทธศักราช 2568 นะคะ เป็นวันหวยออกนะคะ วันนี้ก็มาที่จังหวัดอุทัยธานี มากินข้าวที่ร้านญาติของญาติ ที่ร้านญาตินะคะ ที่ร้านของญาตินะ แล้วก็ <coughs> กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็มานอนที่เปลนะคะ นอนที่เปลนะคะทุกคน วันนี้นะคะ มีข่าวนะ ฟังข่าวหลายวันแล้วนะ แต่อย่างที่บอกค่ะทุกคน ลืมบอกคือ บางทีเวลาเสพข่าวนะคะ เราควรเสพข่าวอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ข่าวนี้นะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ จริงๆ มันก็นานมาแล้วล่ะ แต่ตอนนี้นะคะก็นั่นแหละค่ะ เขาเรียกอะไร ขอตั้ง ขอแบบนี้ละกัน คือเกี่ยวกับพระ เกี่ยวกับสีกานะคะ ก็ตอนนี้สีกาโดนจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าต้องดูทั้งสองฝั่งด้วย เฮ้ย สักครู่นะ มีคนโทรมา เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ให้แป๊บนึง
Why do we even try? Please tell me.
โอเค น่าจะเป็นใครก็ไม่รู้
13 นาฬิกา 8 นาที 13 ลอกหน้าจอ
เบอร์ใครไม่รู้นะคะ
ทีม ตัวเรียก หน้าวันจันทร์ที่ 9
ขอโทษนะคะทุกคน ขออนุญาตหยุดพักแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมา
ฉุกเฉินเท่านั้น
ASR ลบ ปุ่ม พัก
เคยมาต่อนะคะ มาต่อที่ เรื่องเมื่อกี้นะคะ ก็ข่าว พระสึกเป็น สึกกันเป็นระนาวนะก็อย่างที่บอกคือ เล้วนแล้วแต่เป็นพระผู้ใหญ่ทั้งนั้น นะคะ ก็ <coughs> อย่างที่บอกค่ะว่า วันนี้ก็ เรียบร้อยไปแล้วนะคะแต่ของในมุมของในส่วนของสีกานะคะ นะ คือ แต่แรกฟังข่าวนึกเอะใจอยู่แล้วว่าเอ๊ะ มันมีเอ๊ะต่อนะคะทุกคนมันมี เส้นทางการเงิน นะคะทุกคน มีเส้นทางการเงินแล้วก็มี เขาเรียกอะไร แล้วพระผู้ใหญ่นี่ก็ เขาเรียกอะไรสึกเป็นระงะเป็นแบบ สึกกันจนแบบโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่า จะเป็นแบบนี้ไปได้คือเราต้องมองทั้งสองมุมนะคะเรา เห็นใจ ทั้งสองฝ่ายนะคะแต่ ที่น่าตกใจคือ ไม่แน่ใจว่ามันมีเส้นทางการเงินจะเกี่ยวได้ยังไง นะคะ นะ สงสัยว่าถ้าจบจากเรื่องนี้ก็ต้องมีเขาเรียกอะไร ต้องมีการสังคายนากันใหม่แน่นอน นะคะในเรื่องของพระพุทธศาสนา แต่จริงๆแล้วนะคะ มันอยู่ที่ตัวบุคคลนะคะทุกคน มันอยู่ที่ตัวบุคคลแล้วก็ ดิฉัน มั่นใจว่านะคะดิฉันมั่นใจว่า ถ้าเรา ช่วยเขาเรียกอะไร บำรุง ทำอันนี้ดำรง ศาสนานะคะ อย่าให้มันแบบ มีอะไรได้ คือ นึกอยู่แล้วค่ะว่าต้อง ท่านเจอข่าวนี้ นะคะแต่ อยากจะบอกคุณผู้ฟังนิดนึงนะคะว่า เวลาเสพข่าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ควรมีสติในการฟัง นะคะ เราควรมีสติในการฟังแล้วก็ ควรที่จะมีสติในการที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีสติในการที่เราจะ คิดนะคะ มีสติในการที่เราจะคิดแล้วก็ฟังในฟังให้สองมุมนะคะ เราควรมีสติในการเสพข่าวก็อย่างว่าล่ะค่ะ มาบ้านแดงนะคะ บ้านแดงน่ะ กับบ้านฟ้านะ บ้านฟ้านี่ไม่เท่าไหร่ บ้านแดงอ่ะ กับ TikTok เนี่ยนะคะ หมุนไปทางไหนนะ เมื่อจะหมุนไปทางไหนนะคะ ก็เจอข่าวนี้ เจอข่าวเกี่ยวกับพระสึกนะคะ แต่ตอนนี้ก็น่าจะยังต้องตามต่อไปนะคะทุกคน แต่อย่างที่บอกค่ะว่าเราต้องตามอย่างมีสตินะคะ แล้วจริงๆนะ จริงๆ จริงๆอ่ะ มันไม่ควรมีเหตุแบบนี้นะคะทุกคนนะ แต่ก็นั่นแหละค่ะยังไงก็ผู้หญิงคนนั้นก็เดินจับไปแล้วนะคะแต่ก็ต้องดูด้วยว่าเส้นทางการเงินของระหว่างพระกับเป็นยังไงนะคะ แต่ดิฉัน คือดิฉันไม่เข้าใจว่า เหมือนเป็นตัวเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าเป็นตัวตนปลิงแบบสืบเขาเรียกอะไรสืบเลือดสืบเนื้อพระ อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือพูดเท่าที่ได้ยินมานะ อย่างที่บอกค่ะว่าเรา <coughs> ก็มีความสุขมีความสุขดีกว่านะคะ จริงๆข่าวอะตามได้ไหมก็ตามได้ แต่เราควรตามให้มีสติมากที่สุดอย่าตามเยอะเกินไป หรือไม่ คือถ้าไม่ตามแล้วเราไปยึดกับสิ่งบันเทิงยึดกับหลักธรรมคำสอนอย่างเงี้ย มันจะดีกว่านะ ต้องมาได้ยินอะไรแบบนี้อีกนะคะ ก็แต่มันก็ไม่ได้หมุนไปทางไหนก็เจอนะคะหมุนไปทางไหนก็เจอแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็บอกเลยว่า เชื่อว่าถึงแม้ว่าพระจะสึกไป แต่มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคลจริงๆนะคะ ทุกคนก็ยังเข้าไปทำบุญ ไหว้พระเป็นกิจวัตรอยู่แล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าดิฉันวัดอยู่ใกล้บ้านนะ ก็ทำบุญไหว้พระแบบเป็นประจำอยู่แล้ว ถ้าถึงวันพระหรือไม่ก็ทุกวัน ถ้าจริงๆอ่ะ ถ้าหากว่าเป็นไปได้นะ อันนี้เป็นไปได้อย่างสูง คือเรามาทำบุญ เรามาแบบ เราไปทำบุญแล้วแบบบางนั่นคือมันรู้สึกอิ่มบุญนะคะ รู้สึกอิ่มบุญแล้วก็ไม่ได้ เขาเรียกอะไร คือไม่ได้อะไรกับตัวกับใครหรือว่าอะไรนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ คือแล้วก็ล่าสุดนะ ก็เหมือนพระที่วัดตากฟ้าก็สึกออกไปแล้ว แต่ว่าเหมือนจะน่าจะเป็นพระองค์ไหนไม่รู้จากตากฟ้านะ ก็นะคะ ก็ยังดีที่ห่างจากบ้านเรา แต่ว่าถึงจะห่างจากบ้านเราก็นั่นแหละค่ะ ก็ยังวางใจไม่ได้ ก็ยกมือท่วมหัวเลยบอกขออย่าให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับวัดบ้านเรานะคะ ก็เรื่องจะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ ก็เราไม่ว่าใครก็ตามเจอใครมาอะไรแบบนี้ คือเราต้องทำเล่ห์เหลี่ยมคนนะคะ ดูท่าทางดูลักษณะนิสัย ถ้าเป็นผู้พิการทางสายตา จะฟังจากน้ำเสียงนะคะ เพราะว่าเราดูเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราสามารถฟังจากน้ำเสียงได้ว่ามันยังไงนะคะ อย่างเช่นสมมติว่าเธอ สมมตินะคะ มีคนมายืมตังค์นะ เธอ ฉันขอยืมตังค์หน่อยสิ ฉันไม่มีตังค์ใช้เลย ตอนนี้ค่ะ แล้วคนที่ไม่ตกเป็นเหยื่อ ขอโทษทีนะคะทุกคน คนที่ไม่ตกเป็นเหยื่อก็ดีไปค่ะทุกคนนะ คนที่ไม่ตกเป็นเหยื่อก็ดีไปนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ยิ่งเรามองไม่เห็นนะ อันนี้สมมุตินะฮะ หรือว่าเป็นคนที่ร่างกายครบ 32 นะคะ เราควรต้องระมัดระวังพอสมควรนะคะ เรื่องของการยืมเงินนะ อย่าให้ใครยืมง่ายนะคะ ถ้าสมมติว่าให้ยืมนะ ความมิตรภาพฉันเพื่อน มันก็จะไม่ คือเขาเรียกอะไร มันก็จะขาดเลยนะ ถ้าจะให้ก็คือเหมือนเราให้เลย แต่ว่าถ้าเราไม่ให้ก็คือไม่ให้ค่ะ นะคะ ไม่ให้ยืมนะ แล้วถ้าหากก็ยืม เดี๋ยวก็จะอ้างนู่นนะ อีกนี่ อีก ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะอ้างว่า เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยวจะเอินคืนให้นะ อะไรอย่างเงี้ย นี่น้ำเสียงแบบเนี้ย เราต้องรู้เล่ห์เหลี่ยมเท้าค่ะ ใครใช้น้ำเสียงอะไรมาแบบนี้นะ ในใจเขาอาจจะคิดอะไรอยู่ก็ได้ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องรู้เท่า และต้องรู้เท่าทัน รู้เล่ห์เหลี่ยมนะคะ อย่าตกบนเหยื่อของใครง่ายๆนะคะ แล้วจะมาอ้างไม่ได้ คือถ้าเขาอ้าง สมมุติว่าเขาใครอ้าง ขออภัยนะคะทุกคน ถ้าเขาอ้างถึง เป็นรู้จักนายอำเภอ รู้จักอบต. นายกอบต. รู้จักอะไร อะไร รู้จักผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าใครอ้างแบบนั้น ก็นั่นแหละค่ะ เราต้องยิ่งระมัดระวังนะคะ ยิ่งต้องระมัดระวังพอสมควรนะคะ ถึงดิฉันจะมองไม่เห็น ถึงดิฉันจะไม่ได้ออกนอกบ้าน แต่ดิฉันก็ฟังจากประสบการณ์ใครหลายคนนะ อย่างพระน่ะที่สึกเป็นระนาวอะ เป็นข่าวอยู่ในขณะเนี้ยนะคะ คือท่านไม่ผิดนะ แต่ถามว่าท่านผิดไหม ที่ยอมผิดค่ะ แต่คือบางทีท่านก็ไม่ค่อยรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของสีกานะคะ อันจริงนะคะ นะ ในกรณีแบบประมาณในกรณีที่ไม่คิด คือสมมติว่าเพื่อนมายืมเงิน แบบ หรือใครก็ได้ ที่ไม่รู้จัก สมมตินะคะทุกคน เธอ เราขอยืมเงินหน่อยสิ อันนี้เราลำบากมากเลย นะ สมมติว่า ถ้าลำบากจริง เราแต่ก่อนจะให้ใครยืมนะคะ คุณต้องตรวจสอบก่อน ตรวจสอบจากแหล่งไหน มีวิธีให้ตรวจสอบตั้งเยอะตั้งแยะ คุณต้องตรวจสอบ ว่า เขาประวัติของอีนี่เป็นยังไง ประวัติของไออีพวกนี้เป็นยังไงนะคะ อย่างเช่นเพื่อนอ่ะ สมมตินะคะทุกคน สมมติว่าเราสืบประวัติแล้ว ปรากฏว่า อีนี่มันรวย อีนี่มันรวยมากเลย แต่มันดำมายืมเงินอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องคิดแล้วค่ะว่า เล่ห์เหลี่ยมเขาอะพราวๆนะคะ ฟังน้ำเสียงก็รู้ ไม่ใช่ว่าเรามองไม่เห็นแล้วเราไม่สังเกต นะคะ คนตามองเห็นคนมีอาการครบ32ก็สังเกตได้เหมือนกัน นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่สังเกตเลย นะคะ นะไม่สังเกตเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเจอ ถ้าจะมายืมตังค์แต่ถ้าไปสืบประวัติแล้วประวัติ แบบอีกแบบหนึ่งนะดิฉันว่า นะถ้า ดิฉันเจอนะคะดิฉันก็คงไม่ให้ยืม คงต้องเลี่ยงนะฮะเราต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมแบบ ฉันก็ไม่มีให้ยืมเหมือนกันล่ะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราต้องแบบ ขอโทษทีนะเราไม่มีเงินให้ยืมนะอะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องตามเหรียญเขาให้ทำ นะ เพราะดิฉันเคยมีประสบการณ์ จากเคยฟังจากประสบการณ์จากเพื่อนคนหนึ่ง นะคะที่มีคนยืมตังค์แล้วไม่คืนก็มีหรือมีคน เขาเรียกอะไร ยืมตังค์แล้วแบบ หายไปเฉยๆก็มีอะไรอย่างเงี้ยบางคนอ่ะ เจอนะคะ แล้วก็มาแล้วเขาก็จะมาอะไรแต่มีอะไรจะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ นะคะทุกคนโอ้ย ขออนุญาตนั่งแล้วกันนะ เว้ย
กินตั้งนานแล้วกินพร้อมที่กูเอาไปให้เนี่ยมันหอมไง แต่อันเนี้ย
แป๊บนึงนะครับขอนั่งดีกว่า เพราะว่า เรามานอนเดี๋ยวมันจะขับ
มันไม่แบบ มันไม่หอมด้วยเนาะ
เปลที่เรานั่งนะคะ บอกนิดนึง เปลที่เรานั่งอ่ะมันเป็นเปล
น้อยกูก็เลยไม่กล้ามา
มันเป็นเปลเขาเรียกอะไร
ข้ออะไร ข้อ ก้อนเนื้อเหรอ เออ
เหมือนเนียนๆต้นเปลผ้าขาวม้า
พ่อซุกแล
บอกไม่ถูก
ตกมันเพชรบนนี้ฝนนะ
แล้วกินอะไรไม่ได้
นะ
ก็
อ่ะมาต่อ
โอ้ยแพง
นะคะ เราต้องทำ เล่ห์เหลี่ยมคนนะคะ
ไม่ใช่มันข้อมันเหมือนเป็นข้อต่อ
ต้องดูว่าใครอะไรยังไงนะ คือเราต้องพยายาม ตามให้ทันนะคะ
หมูก็ยังมี
อย่า เขาเรียกอะไร
นี่กูเห็นมันผ่า
อย่าให้อะไรมันครอบงำนะคะสมมติว่า ให้ยืม มาขอยืมตังค์แล้วก็พร้อมด้วยแบบ
โรยเกลือโรยพริกไทย
สมมติว่า
โรยพริกปาปริ
เธอยืมให้หน่อยเธอฉันยืมตังค์หน่อยสิเดี๋ยวฉันจะคืนให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมี อ้างนะคะมีข้อแม้อ้าง โน่นอ้างนี่นะคะไม่ทำเนี่ย นะคะทุกคน นะคะก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็ ฝากไว้นะคะ เราไม่ว่าจะเป็นคนที่มีอาการครบ32หรือคนที่มองไม่เห็นก็ตามนะ เราต้องตามทันเล่ห์เหลี่ยม
ให้มันมา
นะคะ
ไม่เอาลูกใหญ่ๆไปละเนี่ยต้นใหญ่ๆ
เราต้องตามให้ทันเล่ห์เหลี่ยมนะคะทุกคน
ใหญ่เนี่ย
ว่าใครเล่ห์เหลี่ยมเป็นยังไงนะคะ เราอย่าไปปกปากละ อย่าไปตกปากรับคำ เดี๋ยวฉันให้ยืมนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูง่ายเกินไปค่ะทุกคน มันดูง่ายเกินไปนะคะเพราะฉะนั้น เราฝากไว้นะคะ ก็
ที่ร้าน
เสียงรถมา
โอ้มาของใหญ่เลยตา
นะคะทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะ นะ อีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากจะฝาก เราอย่าไปอะไรมากเกินไปนะคะ คือ เราต้องตาม ทันคนได้ ยิ่งเราถ้าเราไปใช้ชีวิต อยู่ข้างนอกคนเดียวเรายิ่งต้องระมัดระวังนะ นะคะ โดยเฉพาะเพื่อนพี่น้องตาบอดทั้งหลายนะคะ อาจจะเจออะไรบ้างก็ไม่รู้นะคะขนาดพระยังโดนสีกาหลอกเลย แล้วมีหนำซ้ำนะ พระก็ยังยินยอมอีก นั่นแหละ นะคะ เพราะฉะนั้น เวลาจะทำอะไรควร
ก็จะตายอยู่แล้ว
เวลา
มันจะทิ้งหนู
จะทำอะไร
แล้วบอกว่า
นะคะ
มันก็บอกว่ากูจะรู้
เวลาจะให้ใครยืมตังค์
มันไม่การชวนกูด้วย
ควรสืบประวัติของ
สนุกนะบอก
คนผู้นี้ซะก่อนว่าคนผู้นี้เป็นยังไง
เดียวแค่แพะเม็ดกระบอกกระสีจำได้ไหม
นะคะ ถ้าเราไม่สืบประวัติและเราให้ยืมปุ๊บ
เดินซื้อเม็ดกระบอกกับหลานมันน่ะ มันก็ไม่เป็นอะไรแล้ว
เดี๋ยวเขาก็จะมายืมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเขาก็ไม่คืนนะ นะคะ
แต่หลานมันนะพอบอกจะตายปุ๊บแล้วน้องโผล่เลย5
หรือ
นาที จริงยันตอนนี้ไม่โผล่ไปหาแม่มันเลย
สมมติว่า
ไม่รู้ว่าไงนะ
จริง
มันก็คิดว่าแม่มันตายยากมั้ง
มันจะมีเส้นสายเส้นเงินเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวัง
สงสัย มันถึงรัก รักหลานรักหลานไงเพราะว่ามัน
ถึงที่สุดนะคะ
หนาวหนาวก็ตัวดี
อย่
โคตรจังเลย
าให้มีอะไรมาอันนี้ได้
รู้ทุกอย่าง แต่ไม่ทำสักอย่างนะใช่ไหม
นะเพราะฉะนั้น เรา
ไม่มีทาง
หวังตรงว่า
พิมพ์ก็อย่างก็ไอ้นั่นน่ะอย่างลงไม่ได้อย่างกันอย่าง
คือ
เนี่ยโอ้
ดิฉันเริ่ม
บ้าตาย แล้ว
หวังแต่ว่า
กูเห็น
เริ่มเป็นห่วงค่ะเริ่มเป็นห่วง
แล้วมันก็รีบมานอนแม่
ว่า มันจะมี
แม่
ผลที่จะตามมาเพราะฉะนั้น
ก็ นี่
เราอยากให้ทุกคนช่วยกันนะ
4 โมงยัง
ระมัดระวังตัวเองนะคะ
บอกว่า
ดูแลตัวเองนะคะระมัดระวัง
นั่งเหนื่อยเจอ
ให้น้องสั่งเลยนะ
ไม่ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกหรือว่า
ว่า นั่งเหนื่อย
เวลาสมมุติว่าใครที่อยู่ในบ้านแล้ว
ไอ้ของสีก็
คุณ น้าคุณน้าหรือใครไม่อยู่ก็ตาม
เขาก็รู้ว่า
แล้วถ้ามีคนแปลกหน้ามาอย่างเช่น
นั่ง
เขาไม่รู้จักนะคะ คุณคะเหมือนพูดเสียงหวานๆอะ
รู้เยอะเลยอ่ะ
ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะยกตัวอย่างให้ฟัง
หลายแก๊งหลายแก๊งพ่
คุณคะ
อแก๊ง
คือตอนนี้อีฉันลำบากมาก
เยอะ
อีฉันอยากยืมตังค์สัก2-3 ล้านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันก็บอกอยู่วันที่อยู่สุพรรณน่ะ
อันนี้คือ
มันว่า กูก็ชวนมึงแล้วมาอยู่กับกูอาทิตย์หนึ่ง
ตัวอย่างนะคะ แล้ว
มึงไม่มาอีสัตว์มันด่าหนูหนูว่าก็นึกว่าจะพูดเล่นๆแต่เล่นๆอีกอย่างนึงเห็นหลานมันอยู่หนูก็ไม่ค่อยอยากไป
ถ้า วิธีรับมือก็คือ
หนูก็เลยไม่พูดสารต่อไงมันบอกมันไม่ไหวจริงๆอาการมันเป็นอ่ะ
เราต้อง ค่ะหลังจากที่เราฟัง เสร็จน่ะ เราฟังผู้หญิงคนนั้นพูดจบเราฟังคนแปลกหน้า
ใช่
พูดเสร็จแล้วปุ๊บ เราต้องรู้เลย
แล้ว
รู้ก่อนค่ะว่าอะไรเป็นอะไร แล้วเราก็บอก
มันบอกว่า
ตัดไปก่อนว่า
หมอ ทักว่ากลัวจะเป็นไทรอยด์
ขอโทษทีนะ
ถ้าเป็นไทรอยด์แบบเป็นพิษนะ
พอดี มีธุระอะไรเงี้ยเสร็จคือ
อันตราย อ้าวเป็นพิษอันตราย
หลังจากนั้นคุณก็ต้องหาทาง สืบ
ถ้ามันเป็นไม่เป็นพิษนะมัน
พิษอ่ะ
คนคนนั้นคนแปลกหน้าคนนั้นให้ได้
อันตราย
20 กว่าโล
วิธีสืบอะไม่ยากหรอกค่ะ
ตอนแรกเขาจะผ่า
มีพิษอ่ะไม่อันตราย
ถ้าที่ไหนมีประวัติ นะ
ไม่มีพิษอ่ะอันตราย
ที่ไหนมีประวัติ อะไรประวัติและประวัติการหลอกลวงประวัติ
หมอถึงบอกว่า แล้วจะถ้าเป็นนะโชคดีนะอีนี่ทั้งเบาหวานความ
ต้มตุ๋นประวัติอะไรอย่างเงี้ย
เส้น
นะคะเพราะฉะนั้น
โลหิต
เราต้องระมัดระวังเราต้อง
เยอะอะ เป็น
ต้องพยายามสืบให้ได้นะคะ เอาเฉพาะพื้นที่ที่
แล้วมันเป็นคนไม่ค่อยติดน้ำหวานหรือลูกอมนะสีเวลามันขึ้นรถหวานตึกมันตึก
เขาไปหาหรือใคร หรือ คนแปลกหน้าคนนั้นไปหา นะคะ ว่าคนแปลกหน้าคนนี้เป็นยังไง สมมุติว่าถ้าเขาบอกว่าลำบากจริงๆ ก็ต้องให้คุณสามารถสืบข้อมูลได้ถูกไหมคะ น่ะ นะคะ เราต้องคิดถึงข้อนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนี้คุณก็ เขาเรียกอะไร ต้อง พยายามสืบให้ได้ไม่ว่าจะเป็นอะไรยังไงคือ เขาจะมาอ้างอะไรข้อไหนเรา ต้องสืบ ให้ได้ในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ พยายามอย่าให้ตกเป็นเหยื่อ นะคะเพื่อช่วงเนี้ย มิจฉาชีพบางคนก็มาถึงบ้านก็มี แนวแบบยืมเงินแนวแบบ ยืมตังค์ยืมของนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะฉะนั้น
นู่นรอห้อยตอนห้อยมันไปตลาด
ทุกคนต้องระมัดระวังนะคะ ต้องคอยสอดส่อง ประวัติของคนแปลกหน้าคนนี้ตลอดเวลา
น้ำมือ
ถ้าสมมุติว่าประวัติ ของ
กินมึงรู้ไหมเนี่ย
คนแปลกหน้ามาแบบไม่ดี คือมาแบบแนวนิมิจฉาชีพน่ะ ถ้าไม่พบประวัติอะไรเลย แสดงว่านั่นแหละมิจฉาชีพ ชัดๆเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ให้ได้
ใช้แบนเนมในน้ำมือ
เราต้องพยายามระมัดระวังนะคะ ยิ่งเวลาอยู่บ้านเรายิ่งต้องระมัดระวัง
ไข่ที่ไปจบ
ไปข้างนอก นะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็ตาม ยิ่งต้องระมัดระวังค่ะทุกคน นะคะ ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ อย่าให้มีอะไร แล้วก็อย่าไปยอมนะคะ ยิ่งถ้าเรายอมปุ๊บเขาก็จะใช้วิธี ใช้ความเจ้าเล่ห์มารยาของเขา ทำแบบนี้นะคะอ่ะ เดี๋ยว วันนี้ดิฉันขอ จบข้อนี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ใน รายการ
มึงแดกกูวันเท่าไหร่บุรี
คุยกันตามประสาบ้านเราในวัน ถัดๆไปนะคะ หรือว่า วัน
กูจะกินทอดมันแม่กินหมดแล้ว
ถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครองคุณผู้ฟังทุกท่าน ให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง
หนูว่าโลกกิน
นะคะ แล้วก็
ทอดมัน
คิดถึงได้ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการ
สุพรรณอร่อย นะที่นงซื้อ
นะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ
UI ของระบบ ASR ลบ ปุ่ม พักบันทึก